รัฐมนตรีคลังพิชัยชุณหวชิระช่วงเช้าที่ผ่านมา ท่านบอกยังไม่ได้รับมติเรื่องการเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติแต่ก็เชื่อว่าเป็นใครก็ตามการทำงานจูนกันได้เป็นอิสระ ถ้าคุยกันบ่อยขึ้น การทำงานไม่ได้สู้กัน หลังสื่อถามเป็นแต้มต่อรัฐบาลหรือเปล่า คุณพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวันนี้วันอังคารก็ต้องไปเจอกันที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย
ประชุมที่ทำเนียบเนี่ยค่ะ คือนักข่าวถามเลยว่าใช่คุณกิตติรัตน์ไหมที่จะเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ
ผมยังไม่ทราบนะ
<laughs> เพียงแต่ผมก็ตามข่าวเหมือนทุกท่านนั่นแหละ เห็นช้ากว่าคนอื่นด้วยซ้ำ เพราะตอนนั้นผมติดประชุมอยู่ยังไม่ได้รับมติรายงานรายชื่อ
อ่าแล้วก็บอกกรรมการสรรหาคงไม่บอกใครผมก็เห็นแค่ตามข่าวรอขั้นตอนตามกฎหมายมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็เลยถามไปเลยว่าถ้าเป็นคุณกิติรัตน์จะต้องรับแรงกระแทกนะเพราะถูกมองว่ามีการเมืองแทรกแบงค์ชาติ
คุณพิชัยรัฐมนตรีคลังท่านก็บอกผมมองว่าเป็นใครก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าหน้าที่ถูกเขียนในพรบชัดเจนว่าประธานบอร์ดกับคณะกรรมการแบงก์ชาติต้องทำหน้าที่อย่างไร
อืม
ของเดิมก็แบ่งหน้าที่เอาไว้ชัด ว่าคณะกรรมการชุดใหญ่ดูแลอะไรสีชุดที่เหลือหน้าที่อะไรฉะนั้นทุกอย่างหน้าที่ชัดเจนมีความเป็นอิสระ
อืม อืม
นักข่าวก็เลยถามว่าเอาแล้วถ้าคุณกิติรัตน์เริ่มทำงานมันจะเป็นยังไงต่อ ท่านรัฐมนตรีพิชัยบอกถ้าคุณกิติรัตน์นั่งทำหน้าที่ตรงนั้นก็ต้องทำหน้าที่ให้กับแบงก์ชาติ
การทำงานรัฐบาลกับแบงก์ชาติจะง่ายขึ้นไหม
ในส่วนรัฐบาลก็คือผม ซึ่งผมทำงานง่ายอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่มีปัญหาเพราะเชื่อว่าในความเป็นประเทศเนี่ยรัฐบาลดูแลเรื่องคลัง แบ่งหน้าที่เรื่องเงินในภาพใหญ่ให้แบงก์ชาติดู เมื่อดูแล้วก็พยายามปรับจูนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุยกันบ่อยมากขึ้น มันก็จูนเข้าหากัน
นักข่าวถามว่านี่ได้คุณกิติรัตน์นี่เป็นแต้มต่อรัฐบาลนะ
รัฐมนตรีคลังคุณพิชัยบอกเราไม่ได้สู้กัน เราทำงานร่วมกัน
อืมมีเสียงไหมอ่ะ
ต้องรับแรงกระแทกเรื่องของการแบบถูกการเมืองแทรกแซงป่ะคะ
ผมว่าไม่เป็นใครก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหน้าที่ชัดเจนพรบเขียนไว้ชัดเจนว่าประธานกรรมและกรรมการต้องทำหน้าที่อย่างไร นะครับ ใครก็ต้องทำหน้าที่ให้เป็นไปตามตามที่ระบุไว้ นะครับ แล้วก็ของเดิมก็แบ่งงานไว้ชัดเจนฮะกรรมการชุดใหญ่ดูแลอะไร ชุดที่มีหน้าที่อีกสี่ชุดดูแลอะไรมันชัดเจนนะครับ เพราะนั้นทุกอย่างมีมีหน้าที่มีความเป็นอิสระ ตามที่ที่ระบุไว้ในกฎหมาย เพราะนั้นก็อย่าอย่าพึ่งเลยนะครับ ผมผมก็เห็นในข่าวเหมือนกันนะครับ เห็นช้าคนอื่นด้วยเพราะนั่งประชุมอยู่
แนวทางของรัฐบาลถ้าเป็นท่านกิติรัตน์มานี่คือจะยังไง
นะครับ
พอสมควรก็ประมาณนี้แหละก็ตอบกลางๆก็ยังไม่รับเลยว่าเป็นคุณกิติรัตน์หรือเปล่าใครก็บอกว่าใช่แล้ว
อืม
แล้วฟันธงถ้าไม่ใช่เนี่ยปฏิเสธแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกไม่ได้สู้กัน